ก็ร้องไห้จนแบบร้องจนอ้วกออกมาเส้นเลือดฝอยตาแตกอะไรเงี้ยที่ที่บ้าน
กลัวแดดไหมเวลานั้นอ่ะ
ไม่กลัว ก็ฉีดสเปรย์ทุกหลุมอะพี่สิบแปดหลุมมาคิดดูดิ
สิบแปดยังไงลูกตีตีปุ๊บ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 จิบ
จริง
ระหว่างเดินไปมาอีกหลุมนึงสวัสดีครับ Next Love
ครับผม
อยู่กับผมเมฆจุ
ผมนะครับเมฆ จิรกิตครับด้วยความที่วันนี้ผมหิวนะครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยเออให้แม่จุนะครับไปเอาหม้อเออ
หม้อรวมมา
หม้อฟองดู
รวมมาตอนแรกบอกแม่แม่แม่อยากได้แบบหม้อกับแบบเตาไปไปปิ้งทำฟองดูหน่อยแม่บอกอ๋อไม่ต้องแม่มีเตาฟองดู
โอเคขอบคุณแม่แม่นะ
แม่ต้อย
ขอบคุณแม่ต้อยด้วยนะครับขอบคุณแม่ต้อยครับขอบคุณแม่ต้อยครับ
มึงไม่ใช่มหนึ่งไม่ใช่มหนึ่ง
อ๋อ
แขกรับเชิญวันนี้เป็นไง
แขกรับเชิญวันนี้น่ารักมากเลยครับ
น่ารักขาวใสเนียนนุ่ม
หวานจัด
หวานจัดเลย
หวานหวานกว่าช็อกโกแลตฟองดูแขกรับเชิญวันนี้นะครับผมเคยเป็นไอดอลด้วย
อืม
ไอดอลแบบร้องเพลง
อืม
ยินดีต้อนรับน้องแครอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องแครอลน้องแครอลทำอะไรครับช่วงนี้
ฟองดู
ช่วงนี้เหรอคะก็ ทำเพลงแล้วก็มีถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยเปื่อย
แล้วมีเวลาว่างไหมครับ
ฮะ
ช่วงตอนเด็กมีเวลาว่างไหมครับ
ช่วงโควิดเหรอหรือว่าช่วงนี้
ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างอยู่นะงานมันยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่
อ๋อถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวพี่ขอ เออพาพากินข้าวได้ไหมครับ
หนูขอความช่วยเหลือพี่อย่างนี้เลยเหรอ
โอเค
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจหนูไงแบบเออถ้าอยากก็อันนั้นถ้าไม่อยากบอกออนพอดีหนูมีนัดค่ะ
วันนี้วันพ่ออะ
โอ้ หนูบอกก็รู้หมดเลยรู้ว่าถ่ายวันไหน
อ๋อเหรอเหรอ
โอเค
วันนี้วันพ่อ
แล้วแล้วเอออยากอยากรู้ว่าแบบน้องน้องแครอลเนี่ยคือเหมือนแบบปกติเวลาว่างทำอะไรบ้างครับ
เวลาว่างเหรอถ้าไม่ได้ทำงานจริงๆอะชอบนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ชอบไปตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าพี่เห็นหนูตีกอล์ฟในไอจีก็มีตีกอล์ฟ
ใช่
กลัวแดดไหมเวลานั้นอ่ะ
ไม่กลัวใส่กระโปรงสั้นตากแดดเลย
ใส่กระโปรงสั้นตากแดดเลยเหรอโอ้โห
ก็ฉีดสเปรย์ทุกหลุมอะพี่สิบแปดหลุมมาคิดดูดิ
สิบแปดหลุมหนูฉีดยังไงลูกตีตีปุ๊บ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 จิบ ระหว่างเดินไปมาอีกหลุมนึงตุ๊บฉีดจริงเหรอ
จริงเหรอ
เออมีหน้าหนูถึงขาว
ก็ประมาณสองสองหลุมฉีดทีขึ้นรถอ่ะแล้วก็ฉีด
ก็ต้องดูแลตัวเองอะเนาะ
เออเออเออ
ใช่แต่
ดูแลแล้วเป็นไงสวยไหม
สวย
โอ้ยดู
เออ
ถามในไอจีบ้างดีกว่าในเรื่องกอล์ฟไปเห็นมาเยอะมากแล้วไอจีเนี่ยเป็นแบบดูแบบเป็นสาวเซ็กซี่ดูแบบ น่ารักใสๆตัวจริงแซ่บอย่างนั้นป่ะ
อืมจริงจริงๆอ่ะถ่ายลงไอจีชอบถ่ายแบบเซ็กซี่
อืม
ยอดไลค์มันเยอะ
เออดีชอบตรงนี้
มันได้ยอด engagement เขาน้องเขาเคยเป็นแบบเป็น วี เจ ไลฟ์ใน ในแอปอะไรพวกนี้ด้วยนะ
อืมอืม
อ่าใช่
เห็นอย่างนี้ด้วย
อืม
น้องเคยเป็นไอดอลด้วย
ไอดอล
เออเป็น
อยากรู้แบบตอนเป็นไอดอลอย่างนั้นมันแบบมันมันต้องคุมเข้มไหมส่วนใหญ่ไอดอล
เออมันเริ่มมาจากไหนดีก่อน เอางี้ดีกว่า
เออ
ทำไมจู่ๆ
ประวัติเลย
ประวัติหนูอะ
เรามาแบบเซ็กซี่อยู่ดีๆ มันทำไมเป็นไอดอลได้
เออ
ไม่คือตอนตอนเป็นไอดอลก็เป็นนางแบบนี่แหละแล้วก็มีพี่เขาชวนว่าแบบเออพี่ทำเพลงอยู่นะอยากลองมาเป็นไอดอลดูไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็คิดว่าตอนนั้นแบบช่วงอายุของหนูอะมันคิดอะไรมากไม่ได้ละถ้าอยากจะเป็นไอดอลต้องเป็นตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ตอนนั้นเท่าไหร่
ตอนนั้นยี่สิบห้า
อ่า มันก็เป็นช่วงปลายๆแล้ว
อืม
ใช่ไปปลายไอ
อ่าอ่า
ปลายเป็นไอดอล
ดอลมันต้องแบบสิบหกสิบแบบต้นๆอ่ะหนูก็เลยลองไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  อ่ะวีรกรรมที่เด็ดที่สุดตอนเมา
โอเค
วิ่งหนีผู้ชายตกจนตกบันได
ทำไม ทำไมเขาวิ่งทำอะไรหนู
แบบแบบหนังอินเดียเงี้ย
ตึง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นหารตามต้นไม้
ไม่ใช่
อะไรวะวิ่งหนี
ไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเขาก็เหมือนแบบมาจีบที่โต๊ะแล้วพอมาจีบปุ๊บยืนแบบล้อมโต๊ะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ชอบมัน
อ่า อืม
มันอึดอัด
ไม่เออมันอึดอัดเราก็แบบเออไล่เขาไปไล่เขาไปเต้นเต้นอยู่ปุ๊บแล้วเหมือนสักพักเหมือนเขาก็มาอยู่นานเลยหนูก็เลยคุยกับเพื่อนมึงกลับบ้านเถอะกลายเป็นว่าเขาตามตามปุ๊บเมื่อก่อนเวลาไปเที่ยวหนูใส่ส้นสูงประมาณเนี้ย
อืม อืม อ่า
อ่า
สูงมากเที่ยวสมัยก่อนนะ <laughs> ก็เลยออกไปแล้วเขาก็ตามมาหนูก็เลยจับเพื่อนวิ่งวิ่งลงบันไดหนูก็วิ่งไปหนูก็ตกปุ๊บ
แล้วแล้วเพื่อนตกปะ
เพื่อนไม่ตกเพื่อนปล่อย
แล้วคิดว่าเสน่ห์ของเราอะอยู่ตรงไหน
อืม
อืมเสน่ห์ของหนูเหรอน่าจะอ้อน
เรามาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้ว
ครับซึ่งนั่นก็คือช่วงเปิดซองเราจะมีซองแดงกับซองน้ำเงินซองแดงสีมันก็บอกอยู่แล้วมาจากแบบนรกผุดขึ้นมาอันนี้ลูกทางนี้ <laughs> ซองแดงอยู่ทางนี้มึงตาบอดสีปะเนี่ย
นรกนรกอยู่ตรงนี้
อันนั้นสีอะไรลูกอันนั้นสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินโอเค
เอาเป็นว่าคำถามทั้งสองอันเนี้ยเป็นคำถามที่อาจจะทำให้เราตอบยากทั้งคู่
อืม อืม
แต่เป็นการตอบยากคนละแบบกัน
ใช่คนก็จะเลือกสองซองก็ได้หรืออยากเลือกตอบหนึ่งซองก็ได้ส่วนใหญ่ก็เลือกสองซอง
ดีกว่า ใช่ ส่วนใหญ่เลือกสองซองนะ
ส่วนใหญ่ก็ชอบนรกกันทั้งนั้นเลย
สองซอง สองซองก็ได้สองซองก็ได้
สองซองก็ได้เหรอ
สองซองก็ได้
เอาซองไหนก่อนดี
เอาความดีก่อน
เอาความดีก่อนก็ได้
โอเค คำถามจากซองน้ำเงินนะครับ
ครับ
คุณร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นและแอบร้องไห้คนเดียวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เออขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ชอบว่ะ
<laughs>
<laughs> น่าจะอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็หนูนี่ไงคือหนูแพ้ยา
อืม
หนูกินหนูกินยาฮอร์โมน
อ่า
เพราะว่าหนูไม่สบายแล้วหมอสั่งให้ให้ให้กินยา
อืม ครับ
แล้วหนูแบบ sensitive ทุกเรื่อง
อืม
อยู่เฉยๆก็นอนร้องไห้
ตอนนั้นอะอะไรที่ทำให้จู่ๆเราร้องไห้
เอ่อตอนนั้นเป็นเรื่องน้องชายน้องชายเข้าเข้าเข้าไปในกรมแล้วน้องก็ได้โทรออก
อือฮึ
อืม
มาครั้งแรกแล้วน้องก็บอกว่าเหืนื่อยมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นพี่อะเนาะ
อ ม
เป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงแต่หนูร้องไห้เหมือนน้องตายอะ
ถ้าน้องฟังอยู่น้องดีใจไว้นะ
ร้อง หนู
เนี่ยน้องจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เออ
เออแต่ก็มีความ
น้ำตาคลอ
เป็นคน sensi
สัมพันธ์
แล้ว
เป็นคน sensitive
ที่ดีกับน้อง
น้ำตาคลอแล้ว
เออ ก็ร้องไห้จนแบบร้องจนอ้วกออกมาเส้นเลือดฝอยตาแตกอะไรเงี้ยที่
อืม
อ๋อ
ที่บ้านก็ถามมันยังไม่ตายนะอะไรเงี้ยแต่คือ แต่คือ
ชอบว่ะชอบคำถามที่บ้าน
แต่คือมันทัชเราเนอะมันทัชเรานะ
โลลูกน้องหนูยังไม่ตาย
นี่คือร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น
ใช
เออ่
แล้วที่แอบร้องอ่ะ
ช่วงอาทิตย์ก่อนๆแหละเพราะว่าหนูร้องไห้ทุกคืนเลย จริง
ดูซีรีส์เหรอ
ไม่ได้ดูซีรีส์มันมันเป็นเพราะหนูน่าจะว่าจะเป็นเพราะผลข้างเคียง
อ๋อของยา
ของอารมณ์
เออแค่ของแบบ
ฮอร์โมนอ่าอ่าอ่า
คือ
เออมัน
เข้าใจ
คือเราอ่ะเราเราทำงานออกไปอ่ะใช่เราเรา
แบบมันแปรปรวน
อืม
happy เรา fresh ทุกอย่างแต่พอกลับไปบ้านปุ๊บอะถ้าหนูไม่ได้ทำอะไรสักไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้ทำอะไรเล่นโทรศัพท์สักประมาณก่อนนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ย
เข้าใจ ครับ อืม
ชีวิตมันเหมือนแบบมันมันเลื่อนโทรศัพท์อย่างเดียวอะแล้วเรา
แล้วมันเคว้ง
แล้วเราไม่รู้เราจะทำอะไรเรารู้สึกเราเปลี่ยวเราแบบเฮ้ยทำไมชีวิตมันว่างเปล่าเรารู้สึกแบบเออคืออารมณ์มันพาหน่อยแล้วหนูก็ร้องไห้
อืม alone อืม
อ่าเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ feel
เอออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสักพักก็หาย
เข้าใจ อืมน้องสารไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
เอ้ย <laughs> เราโอเค
เอาเอาเอา
เรื่องดีๆผ่านไปแล้วซึ้งจนน้ำตาไหลทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบ แรงๆบ้างชอบผู้ชายคนไหนที่สุดในไทยและเทศ
เอาลีมินโฮละกัน
ลีมินโฮ
ลีมินโฮ
แล้วก็นี่ฮอนบิน
ฮอนบิน
ฮอนบิน
ส่งฮอนคู่ไป
ฮยอนบินยอนบิน
เออฮยอนฮยอนบินนี่คือ
อ๋อฮยอนมิน อ๋อฮยอนมิน
ฮยอนบิน
ฮยอนบินนี่คืออันดับหนึ่ง
อ๋อ
ผู้กองแล้วก็ลีมินโฮ
อ่ะ ถ้าเปรียบว่าหนูเป็นมาร์ชเมลโล่ที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้
ยังไง
อยากให้เขากินเราแบบไหน อยากให้เขากินเราแบบฟองดูค่อยๆจุ่ม
โอ้
ปึ๊บ บีออกชิมครีมจุ่มนม แล้วก็กินหรืออยากให้เขากินแบบเมล
เอาเข้าปากไปเลยค่ะ
เอาเข้าปากมาเลยค่ะหนูรีบ หนู
<laughs> กิน
หนูเน้นใช้เวลากินทีเดียวแต่กินนานๆกับกินหลายๆทีแต่กินไม่นานเท่าทีเดียว
กินทีเดียวแต่กินนานๆเอากินทีเดียวแล้วนาน
อ่ะฮะ กับกินหลายๆที กินทีเดียวแล้วนานๆเลยโอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมทำไม
ๆก็เหมือนเป็นคนที่รักใครแล้วก็รักทีเดียวนานๆเนี่ยค่ะเออ
อื มเอ้ยตอบดีตอบดีตอบสวยปิดสวยปิดน่ารักอยู่
โอเค
ปิดแบบไอดอล
เรามาถึงช่วงสุดท้ายแบบสุดท้ายแล้วจริงๆอ่าพี่อยากให้เราก่อนอื่นฝากผลงานก่อน
ครับ ใช่
ตอนนี้ก็มีผลงานของตัวเองนะคะทำเพลงนะคะชื่อว่าพี่ขาค่ะวงดูโอนะคะเป็นแคคิมค่ะ
แคคิมเออ
ใช
ขอฮุกได้ไหมอยากฟัง
่ พี่คะพี่คะพี่คิดอะไรกับน้องอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าเป็น feel แบบพี่คิดอะไรกับน้องหรือเปล่าอะไร
อื
เอ
อย่างเงี้ยเออ
ม
อ
อยากเป็นแฟนหรืออยากเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาสิ
อื
feel ประมาณนี้
ม
อ่า
ดีดีแล้วมี
อ่า
มีอะไรอีก
อะไรอีกครับ
แล้วก็มี เอ็ม วี ค่ะเพิ่งจะไปเล่นของ Bangkok Boy
อืม
พี่ฮงเป็นศิลปินเกาหลีแล้วก็ไปเล่น
อ่า
เอ็ม วี ให้พี่เขาเป็นแบบว่าเป็นเป็นสไตล์ที่เราไม่เคยเล่นครั้งแรกเลยก็จะเป็นแบบเซ็กซี
ครับ อ่ืม
เออมี มีมีมี kiss มีกอดเป็นแบบออกออกแนวแบบเรทสิบแปดนิดนึงเอาไปดูกันเองนะคะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวจบตรงเนี้ยพี่ไป search เลยลูก
แล้วก็แล้วก็
แล้วก็มี เอ็ม วี ของของค่ายเพลง เมโลมีค่ะก็จะมี ที่กำลังจะ on air เป็นของพี่เก่งทัชยะแล้วก็มีก่อนหน้านี้ก็มีเพลงโคตรคิดถึงของพี่โจไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เยอะมาก
เยอะเยอะใส่เอ็ม
ค่ะ
วี
ใส่ เอ็ม วี ชอบเล่น เอ็ม วี ชอบเล่นเอ็ม
ครับ
วี เรียกงานได้นะคะ
ครับผมโอเค
ครับจ้างน้องได้จ้างพวกเราได้นะครับ
น้องเขาเล่นเอ็ม วีได้นะครับจ้างได้ครับแสดงได้แสดงได้โอเค
ใช่ใช่ใช่ ครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับหมายถึงรายการ
เข้าเข้ารายการได้นะคะ
เข้ารายการได้นะครับ
โอเค
บอกว่ามาจากแครอ
โอเคโอเค
โอเค
ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เทปวันนี้ชอบไหมครับ น้องแคร์ของพวกเรานะครับผมถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าชอบรายการนี้อยากตามไปเรื่อยๆฝากกด
ครับ
subscribe นะครับในช่องจุติเมฆนะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกครั้งที่เราปล่อยคลิปออกมาจะได้ดูเลยอ่ะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยพี่อยากจะให้เออน้องแคร์ของเรา
ครับ ใช่ จะได้รู้ ใช่
ทำอะไร
ทำอะไร
ให้พี่สักอย่างได้ไหมครับ
น้องดูกลัวมากอ่ะน้องดูกลัวมากเลยอ่ะ
ไม่เตรียมเลย
ไม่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 หมายถึงว่าให้พูดคำว่า make love
Make love แล้วก็มีท่า
อันนี้คือชื่อรายการ make love แล้วก็ เป็นท่าอะไรก็ได้ที่เราคิดเองก็ได้
make love หรือ create ขึ้นมาได้เลย
อืมบางคนก็แบบ make love make love อะไรเงี้ย
เออจะ เซ็กซี่จะอะไรต่อมีอะไรก็ได้
อืมโอเค
คิดเลย
อ่า
เอาให้เด่นที่สุดโดนที่สุด
ห้าสี่สามสอง
make love
โอ้ย
ชอบตรงนี้ชอบตรงปากปาก
make love
สุดยอดสุดยอดจริงๆเทปนี้สนุก
เช็ดปาก
ใครมีอะไรก็เมนทิ้งไว้นะครับจะรออ่านอยู่นะครับเจอกันเทปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับเจอกันจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเช็ดไปรอบนึง